สวัสดีค่ะ <coughs> ชาวธาตุไฟนะคะ ก็คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปทั่วไปนะคะของชาวราศีธาตุไฟนะคะ การงานการเงินความรักนะคะ สุขภาพนะคะ วิธีการทำบุญนะคะ แล้วก็คำแนะนำนะในเดือนกรกฎาคมนะคะ ก็เป็นการดูแบบภาพรวมนะคะ คงไม่ได้เน้นไม่ได้เจาะจงท่านใดท่านหนึ่งเนาะ ตอนนี้ช่องของเมย์นะคะ มีโปรโมชั่นนะคะ ฉลองอ่าครบรอบห้าครบไม่ใช่ครบรอบสิ ครบ ห้าหมื่น Subscriber นะคะ แล้วก็แทนคำขอบคุณที่คอยดูแลแล้วก็สนับสนุนกันมาตลอดนะคะ ลดค่าครูดวงส่วนดูดวงส่วนตัวนะคะ หนึ่งร้อย บาททุกรูปแบบเลยนะคะ โอเค เริ่มกันเลยนะคะ สำหรับดวงของชาวราศีธาตุไฟ ในเดือนกรกฎาคมจะเป็นอย่างไรคะ Eight of Swords นะคะ แปดดาบ Four of Cups Four of Swords คุณรู้สึกว่าคุณเบื่อนะคะ กับสถานการณ์บางสิ่งบางอย่าง น่าจะเป็นสถานการณ์ที่ทำให้คุณอึดอัด อาจจะเป็นตัวบุคคลก็ได้นะคะ หรือสถานการณ์ก็ได้ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณถูกปิดโอกาสนะคะ เหมือนทำให้คุณรู้สึกว่าคุณพลาดโอกาสอะไรบางสิ่งบางอย่างไป ไม่มีอิสระในการใช้ชีวิตส่วนตัวนะคะ อยากอยู่คนเดียวนะ อยากอยู่ลำพัง ช่วงนี้เหมือนเป็นช่วงที่คุณเองอาจจะรู้สึกว่าไม่มีอารมณ์ที่จะทำอะไรนะคะ เบื่อเบื่อหน่ายๆ ไม่ค่อยมีไฟ ไม่ค่อยมี passion ในการใช้ชีวิตสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าน่าจะเป็นสถานการณ์หรือว่าตัวบุคคลที่เข้ามาทำให้คุณอารมณ์เสียหรือว่าไม่ไม่พอใจนะคะ ได้ได้ตลอดเนาะ ในช่วงเดือนนี้อาจจะมีสถานการณ์แบบนี้เข้ามานะคะ โอเค ต่อไป Two of Wands Hangman แล้วก็ Queen of Swords เหมือนกับว่านะคะ ชาวราศีธาตุไฟในเดือนกรกฎาคมนี้ สิ่งที่คุณคิดไว้ สิ่งที่คุณวางแผนไว้นะคะ มันจะต้องชะลอไปก่อนนะคะ หรือว่าระงับ หรือต้องหยุดไปก่อนนะคะ ก็คือมันเหมือนกับว่ามันไม่สามารถที่จะไปต่อได้นะคะ มันเหมือนกับมันมีอุปสรรคเข้ามา มีปัญหาเข้ามาที่คุณจำเป็นที่จะต้องอ่ายอมให้เรื่องนี้มันดีเลย์หรือมันล่าช้าไปก่อนเนาะ แต่เท่าที่ดูจากไพ่เนี่ย คือจริงๆแล้วคุณก็ยอมรับสภาพนั้นได้นะคะ บางคนอาจจะเกี่ยวกับในเรื่องของสถานการณ์โควิดด้วย ก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่สามารถจะทำอะไรได้นะคะ ในแบบที่คุณคิด ในแบบที่คุณทำนะคะ หรือไม่สามารถที่จะดำเนินชีวิตไปในรูปแบบที่คุณวางแผนไว้ได้นะคะ อ่ะ โอเค ต่อไป The Empress King of Wands Two of Cups Death Six of Wands King of Swords ไพ่มันขึ้นมาในเรื่องของความรักนะคะ มีโอกาสนะคะ ที่จะได้เจอในเรื่องของความรักนะคะ คนรักเข้ามา ถ้าคุณเป็นคนโสดอยู่ ใครที่เคยเลิกกัน เคยมีปัญหากันไปแล้วนะคะ เขาจะมองว่าคุณเป็นคนที่ดีที่สุดนะคะ ไม่ ณ ตอนนี้เขายังไม่มีใครในใจนอกจากคุณนะคะ ส่วนเรื่องงานเนี่ย แม่รู้สึกว่าคุณสามารถที่จะวางแผนไปได้ ฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาไปได้นะคะ ด้วยแรงกายแรงใจของคุณนะคะ มันมีประสบการณ์ มันไม่ใช่ประสบการณ์สิ มันมีสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างที่คุณจำเป็นจะต้องเปลี่ยนนะคะ ความคิดเปลี่ยนแผน แต่มันน่าจะเป็นแผนการที่ทำให้ชีวิตคุณดีมากขึ้นนะคะ การล่าช้าการดีเลย์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยจะทำให้ชาวราศีไฟ ราศีธาตุไฟเนี่ยในเดือนกรกฎาคมนะคะ ได้ค้นหา หนทางใหม่ๆนะคะ สิ่งใหม่ๆให้กับตัวเองนะคะ เป็นเดือนที่คุณน่าจะดูแลตัวเองเป็นพิเศษนะคะ เป็นไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย คุณค่อนข้างจะมีเสน่ห์เป็นพิเศษ คนอยากจะเข้าหาคุณในช่วงนี้นะคะ ส่วนความรักที่มีคู่แล้วเนี่ย แม่รู้สึกว่าก็ยังรักกันดีอยู่ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะ ดูว่าต่อไปไพ่จะบอกอะไรต่อคะ The Devil Four of Pentacles ให้ระวังเรื่องของการหึงหวงด้วยนะคะ การหึงหวง การไม่ไว้ใจกันในเรื่องของความรักนะคะ การอยากจะคอนโทรลบางสิ่งบางอย่างให้อยู่ในจุดที่ตัวเองรู้สึกว่าควบคุมได้ แต่กลับกลายเป็นว่ามันทำให้คุณทุกข์กว่าเดิมนะคะ บางคนอาจจะหมายถึงเรื่องงานแล้วก็เรื่องเงินด้วย ช่วงนี้พยายามนะคะ มีการวางแผนในเรื่องของการใช้เงินให้ดีนะคะ อย่าใช้เงินตาม อย่าใช้เงินตามใจ มีโอกาสที่จะได้เดินทางไกลด้วยนะคะ แต่ว่ามันอาจจะชะลอ หรือว่ามันอาจจะช้า แต่ว่าเรื่องของโอกาสในเรื่องของการเดินทางไกลยังมีอยู่นะคะ บางคนคุณรู้สึกว่าคุณจำเป็นจะต้องหันหลังให้กับบางสิ่งบางอย่าง ที่มันไม่จำเป็นหรือไม่ตอบโจทย์คุณอีกแล้วนะคะ ในการใช้ชีวิตเพื่อไปหาสิ่งใหม่ที่ดีกว่า เพื่อไปหาจุดมุ่งหมายที่จุดมุ่งหมายจุดใหม่ที่ดีกว่า ถ้าคุณรองานใหม่ก็มีโอกาสได้งานใหม่ที่อาจจะต้องไปต่างถิ่นนะคะ ต่างแดนนะคะ ต่างจังหวัดก็ได้ ต่างประเทศก็ได้นะคะ The Devil Four of Pentacles High Priestess ขึ้นมา ไพ่บอกว่าอันเนี้ยมันอาจจะในเรื่องของมันจะเป็นปัญหาในเรื่องของจิตวิญญาณนะคะ หรือระดับลึก ในตัวคุณเองที่คุณจำเป็นจะต้องปล่อยอะไรบางสิ่งบางอย่างไปนะคะ บางคนคุณอาจจะเป็นคนที่เป็น perfectionist ก็คือชอบความเป๊ะอะไรไม่เป๊ะ อะไรไม่ได้ดั่งใจก็ไม่อยากจะทำนะคะ อยากจะให้ทุกอย่างมันเป๊ะไปหมด มันดีไปหมด แต่ไพ่บอกว่าเดือนนี้กรกฎาคมนี้นะคะ ชาวราศีธาตุไฟ คุณจำเป็นที่จะต้อง ปล่อยให้ทุกอย่างมันโฟลว์ไปบ้างนะคะ ยอมให้ทุกสิ่งทุกอย่าง เออ ยอมให้บางสิ่งบางอย่างเนี่ยมัน <coughs> มันไม่ราบรื่นบ้างนะคะ เพื่อคุณอาจจะได้เจอนะคะ การแก้ไขปัญหาใหม่ๆ หนทางใหม่ๆ ไอเดียใหม่ๆ ในการใช้ชีวิตนะ อ่ะ โอเค Nine of Pentacles Eight of Wands Four of Pentacles เอ่อ Four of Wands Ten of Cups มีโอกาสได้แต่งงานนะคะ สำหรับใครบางคนอาจจะในเรื่องของการถ้าไม่แต่งงานก็มั่นหมายนะคะ การขยับขยายความสัมพันธ์ ความรักเด่นค่ะ ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ความรักเด่นนะ ดูมีความสุขมากขึ้นในเรื่องของความรักนะ อยากแต่งงานนะ อยากจะชอบใครในช่วงนี้ อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับใคร มีโอกาสที่จะได้เจอความรักที่ทำให้คุณมีความสุข แต่ว่ามันไม่ใช่เป็นหนทางที่ไม่ เอ่อ ไม่เจอปัญหาเลยนะคะ เก้าไม้เท้ากับไพ่ Prince of Swords ขึ้นมา คุณยังจำเป็นจะต้องสู้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อยู่นะคะ Eight of Wands ขึ้นมา มีโอกาสจะมีคนใหม่ๆ งานใหม่ๆ ธุรกิจใหม่ๆ ถ้ารอเรื่องงานมีโอกาสประสบความสำเร็จ เรื่องความรักมีความสุขดีนะคะ ให้ไว้นี้ให้ระวังการคิดก่อนพูด เพราะคำพูดของคุณบางครั้งมันอาจจะมาจากอารมณ์ที่ร้อนหรืออารมณ์ที่ฉุนเฉียวนะคะ ทำให้คุณสามารถที่จะ เป็นปัญหาหรือมีปัญหาจากคำพูดของตัวเองได้ นะคะ อันนี้ก็ให้ระวังไว้ สุขภาพร่างกายก็ระวังเรื่องของการเดินทางนะคะ การหกล้ม นะ อะไรหนักๆยังไม่มีปัญหา แล้วก็ให้ดูในเรื่องของ อ่า เกี่ยวกับฮอร์โมนนะคะ อ่า ระบบการสืบพันธุ์ อันนี้ก็ระวังให้ดีนะคะ เรื่องอื่นยังไม่ได้มีปัญหาอะไร แล้วก็อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะคะ จากความประมาทของตัวเอง อันนี้ก็ให้ระวัง สุขภาพไปแล้วการเงินก็ถือว่ายังมายังไปได้นะคะ แต่พยายามที่จะวางแผนนะคะ นิดนึงในการใช้เงิน การงานมีโอกาสได้งานใหม่ มีอุปสรรคปัญหาแต่ก็ราบรื่นดีนะคะ ความรักก็ดี อ่ะ โอเค ต่อไป การทำบุญนะคะ การทำบุญของชาวราศีธาตุไฟนะ ในเดือนกรกฎาคมนะคะ ไพ่จะแนะนำอะไรคะ ทำบุญอะไรดี Justice to arrows injustice the seer Oops Two of Stone and Challenge นะคะ <coughs> ไพ่บอกว่าให้ทำบุญนะคะกับคนที่เดี๋ยวไม่ดูก่อน The Seer โอเค Page of Stone ให้คุณกับเด็กนะคะ หรือคนที่มีอายุมากกว่านะคะผู้ศูนย์รับเลี้ยงเด็กนะคะ ศูนย์ผู้สูง บ้านพักคนชรานะคะ บ้านเด็กกำพร้านะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตเนี้ยนะตอนนี้สถานการณ์ที่คุณเจอเนี่ย คุณไม่สามารถที่จะ แก้ไขปัญหาต่างๆได้นะคะ หรือเรื่องต้องตัดสินใจแต่คุณยังไม่สามารถที่จะทำได้เนี่ย การทำบุญถวาย น้ำมันตะเกียงนะคะ ช่วยได้นะคะ จะช่วยทำให้คุณ มีหนทางนะคะ หรือหาหนทางออก ในเรื่องของปัญหาที่มันเกิดขึ้นได้นะคะ เอาเป็นว่าเด่นๆก็คือทำบุญกับเด็ก ทำบุญกับผู้สูงอายุนะคะ แล้วก็เติมน้ำมันตะเกียงนะคะ แล้วก็ถวายพวกของคู่ในเรื่องของความรักก็ช่วยได้เหมือนกันนะคะ โอเค ต่อไปจะเป็นคำแนะนำนะคะ อันนี้ก่อนแล้วกันเนาะ เป็น Oracle Card นะคะ คำแนะนำ ของชาวราศีธาตุไฟนะคะ ในเดือนกรกฎาคม Give with gratitude and grace นะคะ เป็นเรื่องของการให้เนาะในเดือนนี้ Breast Breast ใช่ไหม and Blossoming abundance โอเค ชาวราศีธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ เดือนนี้เมย์รู้สึกว่าคุณจะได้อะไรที่มันเป็น สิ่งดีๆรอคุณอยู่ แต่เดือนนี้นะคะ คุณจำเป็นจะต้องปล่อยพลังงานบวกออกไปนะคะ ให้พลังงานบวกออกไป คือคุณจะต้องเป็นศูนย์กลางในเรื่องของพลังงานบวกนะ ยิ่งให้ยิ่งได้นะคะ ในเดือนนี้ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญ การบริจาค หรือการทำตัวเองให้เป็นคนมีพลังงานบวกๆ จักรวาลก็จะให้สิ่ง ที่ดีมากยิ่งกว่าให้กลับเข้ามาสองเท่าสามเท่าหรือสิบเท่านะคะ แต่ว่ามันต้องเริ่มจากการให้นะคะ ด้วยเริ่มจากตัวคุณเองเนาะ จักรวาลเราต้องเริ่มจากตัวคุณเองนะคะ มันเหมือนจักรวาลเขารอที่จะให้พรคุณบางสิ่งบางอย่าง ไพ่เลขยี่สิบสองนะคะ เป็นเกี่ยวกับเรื่องของคู่ครองเนาะ ถ้าคุณรอเรื่องของคู่ บางคนอาจจะไปขอมานะคะ หรือขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องคู่ก็มีโอกาสจะได้เจอกันนะคะ ในเดือนนี้ก็ถวายของคู่ช่วยได้นะคะ หรือว่า อยากจะได้คนแบบไหนก็ให้เราเป็นคนแบบนั้นเนาะ โอเค คำแนะนำในเรื่องของความรักนะคะ separation and romance feelings Time from time apart time apart from your partner is on the horizon นะคะ แล้วก็ romance romantic feelings your feelings are real and worth exploring คนที่รอคนเก่ากลับมานะคะ มีโอกาสที่จะกลับมานะ มีโอกาสที่เขาจะติดต่อกลับมานะคะ ถ้าคุณเป็นคู่กันจริงๆจักรวาลจะให้คุณทั้งคู่กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ เพื่อได้แก้ไขปัญหาบางสิ่งบางอย่างนะคะ คุณทั้งคู่ยังรักกันอยู่ ยังมีความรู้สึกดีๆให้กับกันอยู่ ให้กันและกันอยู่ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ อาจจะถึงเวลาที่คุณจะต้องปรับนะคะ ปรับตัวเข้าหากันแล้วก็คุยกันนะคะ น่าจะเป็นช่วงเวลาดีๆของการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์แล้วก็ปรับความเข้าใจในเรื่องของความรัก คุยกันเปิดใจคุยกันจะทำให้ความสัมพันธ์ที่มันมีอยู่ดีขึ้นนะคะ โอเค ไม่มีอะไรแล้วสำหรับชาวราศีธาตุไฟนะคะขอบคุณมากๆ เดี๋ยวดูดวงส่วนตัวรบกวนแอดไลน์ ไอ ดี ที่เมย์ให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะคะรายละเอียดต่างๆอยู่ใต้คลิปหมดแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ